สวยดูแพง แอฟทักษอร มาในลุคโนบรา ออกงานใหญ่ สวยอลังการมากๆ ยิ่งนับวันความสวยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับแอฟทักษอรในวัย สี่สิบสอง ปี นางเอกสาวชื่อดังที่ยังคงมีผลงานมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันเสมอ และที่สำคัญสาวแอฟก็ยังเนื้อหอม มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ พากันรุมจีบไม่เว้นแต่ละวัน โดยล่าสุดแอฟทักษอรได้ปรากฏตัวในงานเปิดตัวมือถือ สมาร์ทโฟน The New Samsung Galaxy และชุดที่แอฟใส่มาในงานนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าทำตะลึง มองไม่ละสายตาเลย เธอมาในลุคที่โนบรา โชว์แผ่นหลังอันขาวเนียน สวมชุดเดรสสีน้ำตาล แหวกหลังแบบลึกมาก ลุคนี้ทำแฟนคลับหลายคนแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยกันมากเลยค่ะ นานๆทีจะได้เห็นแม่แอฟแต่งลุคนี้ สวยสะกดสายตาสุดๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ